มหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิระวัตถุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิง ปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจะ โลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตา โหนติภควันตานังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ อาถโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานัง เอตทะโหสิอายังโขภควาจักเกสุวิหารติกปิระวัตถุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิง ปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตา โหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะยันทุยันนูนะ มยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกะเมยามะ อุปสังกะมิตวาภควโตสันติเกปัจ เจกะคาถาภาเสยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะภะละวาปุริโสสัม มันชิตังวา พาหังปะสาเลยะปะสาลิตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวะเม วะ สุทธาวาเสสุ เทเวสุ อันตะระหิตาภควโตปัจจุโสปุระโต ปะตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังติตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปะวานัสมิงเทวกายาสมคา ตาคา อาคาตัมหะ อิมังธัมมสมยังทักขิตา เยวะอปาราชิตะสังคันติ อัตโขปราอปราชาเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิตตะ ภิกขโวสมาทะหังสุจิตังอัต โน อุชุกะมะสุกะ กังสุสาระ ถีวเนตานิ ข้าเหตวาอินทริยาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัตโข อปราชาเทวตา ภควันโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิเจตวาขีลา เจตวาปริคัง อินทขีลัง อโอหัจจะ มะเมชาเตจรันติสุทาวิมลา จักขุมัตตาสุทันตาสูสุสุสูนาคาติ อัตโข อปราชาเทวตา ภควันโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิเย เกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคามิสันติ อปายาภูมิงปหายะมนุสัง เทหังเทวกายังปริปูเรสันติตี อัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะ ภิกขเวทะสะสุ โลกธาตุสุเทวตา สันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนะ ยะภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอะหุอเหสุงอตีตามทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปะระมา เยวเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิ ไมหังเอตระหิเยปิเต ภิกขเวภวิสันติอนาคตามัทานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปะระมาเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิ อาจิกิสมีภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตายิสมีภิกขเวเทวกายานังนามามิเท สิสมีภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุ นาถาสาธุกังปะนะสิกโรธะภวิสมิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควันโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจา สิโลกะมนุสกัสมี ยัตถะภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพรังปหิตตาสมาหิตา อุโถสีหาสีหาวะสันลีนา โลมหังสา ภิกสัมพุโน โอทาตามนัสสาสุธาวิปัสสนมนาวิลลา พิวโยปัญจสเตยุตตวาวะเนกาปิลวัตตเว ตโตอามันตะยิสัทธาสาวเกสรเนระเตเทวกายาภิ อภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเต จะอาตัปปะมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง เตสัมปตุระหุงญาณัง อมนุส สานะ ทัสสนัง อเปเกสตะมัทธขุงสตหัส สหัสสังอาถาสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะมัทธขุงอปเกนันตัต มัทธขุงทิสาสภาภุตาอหุง ตัญจะสพังอภิญญายะ ววิขิตวานาจักขุมา ตโตอามันตยิสัตตา สาวเกสรเนระเตเทวกายาอภิกันตาเทวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตายิสเม คิราหิอานุปุพโส สัตตสหัสสาวกายา วยขาภุมมากปิรวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ชะสหัสสาเหมะวตายะขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สาตาคิรา ติสหัสสายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อิเจเต โสลสหสสหัสสายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชาคหิโกเวปุลสะ นิเวสนัง พิโยนัง สัตตสหัสสังยะขานังปะ ยิลุ ปาสติ กุมพิโรราชาคหิโกโสปาคสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาทะตะรัตโถ ปัสสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสติโส ปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุโณตัปปะสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหาภาลา อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสัง ราชาวิรูปโขปัสสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตาปิตัสสะพะหโว อินทนามามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อุตตรัญจะทิสังราชา กุเวโรตัปปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชา ยัสสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหาปาลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทัตตะระโถทักขิเนนะวิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัทัลละมานาอัฏฐังสุ วเน กปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจานิกาตถา มายากุเตนทุเวเตนทุ วิภูจะวิภูโตสห จันทโนกะมาเสโถจะกินทุมันทุนิมันทุจะ ปะนาโทโอปมัญโยจะ เทวสุโตจะ มาตลี จิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาอโนสโพชโนสโพ อาคูปัญจสิโข เจวะติมพรูสุริยวัชสา เอเตจันเยจะราชาโนคันธภาสห ราชูภิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาถาโค นาภาสานาคาเวสาลาสหตัชกา ตัมภาลสตราอาคูปายาคาสห ญาติภิ ยมุนาทัตตรัฐาจะอากูนาคา ยัสสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนัง เยนาคาราเชสหสาหัน หรันติทิพาทิชาปักขิ วิสุทธจักขูเวทายสา เวหายสาเตวะเนมัชฌาปตา จิตราสุปันนาอิติ เตสะ นามังอภยันตะหานาคราชานะมาสิสุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธ สันหาหิ ปาจาหิอุป วะหายันตา นาคาสุปันนาสารณมะกังสุพุทธัง ชิตาวิชระหัตเถนะ สมุทังอสุราสิตา ภาตโรวาสะวัสเสเตอิ ทิมันโตยัสสสิโน กาลกัญชามหาพิสมา อสุราธานะเวขสา เวปจิติสุจิติจะปหาราโทนะมุจีสหสตัญจะ ภาลิปุตตานังสัพเพ เวโลจะนามกาสันในหิตวาภลิงเสนัง พาราหุพัท มุปาคมง โสมโยธานิพัตตันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโย ต ทาคะมงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยัสสสาสห เมตตากรุณากะยิกา อาคูเทวา ยัสสสิโนเทเสเตทัสรากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุง อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสาลีจะ อะสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตา สุริยสูปนิสาเทวาสุริยมา คูปุรคิตา นักขตานิปุรคิตวา อาคูมันทวลาหกา วสูนัง วาสโวเสโถสักโกปาคาปุรินทโททัสเสเตทัสรากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาถาคูสหโพเทวาชะละมัคคิสิขาริวะ อริท วา จาราชา จารุชาจะอุมาปุปานิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอุตตาจะ อัจจุตาจะ อเนชกาสุเลยะรุจิราอาคูอาคู วาสวะเนสิโนทัสเสเตทัสรากายาสเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานา มนุสา มนุสุตตมา ขิตาปทูสิตาอากูอากูมโนปทูสิกาอาถาคู หาระเยเทวาเยจะโรหิตวาสิโน ปาราคามหาปราชาอากูเทวายัสสสิโนทัสเสเตทัสรากายาสเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากะรุมหาอรุ ณาอาคูเวคะ นัสสาสหโอคะโอทาตะไคหาปโมกขาอาคูเทวา วิจักขณา สทามัตตาหาหาระทชา มิสกาจะยัสสสิโน ฐานะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสรากายาสเพนานัตตวันนิโนอิชิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิตาดุสิตายามากัตถกาจะยัสสสิโนสัมพิตราลามะเสฏฐาโชตินามาจะอาสาวา นิมมารณติโนอากูอาถากูปะระนิมิตาทัสเสเตทัสรากายาสเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนะมันวะเยนะอาคันฉุง เยจันเย สาทิสาสห ปวุฒชาติมะขีลังโอคตินะ มะนะสวังทัก เขโมคะตะรังนาคัง จันทวะอสิตาติตัง สุพรัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมันโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนัง สหสพรหมโรกานังมหาพรหมาภิ ติหติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโย ยะสัสสิโสทัสเสเต ทัสเส ตถะ อิสราอาคูปัญจวกะ วัต ติโนเตสัญจะมัชฌโตอาคา วิ หาริโตปาริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสัพพรหมเกมะระเสนาอภิกามิ ปัสสะกันหัสสะ มันทิยัง อาถาคันหาถาพันธะราเคนะ พันธมัสสุ โวสมันตาปริ วาเรถะ มาโวมุนจิต ถะโกจินัง อิติตัถะมหาเสโนกัน หเสนังอเปสยิ ปานินาตระมหัจจะสรังกตวานังเพระวัง ยะถาปาวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวติ สังกุโทสวยังวะเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะ วะกิตวานะจักขุมาตะโต อามันตยิสัตถาสาวเกสรเนระเต มหาเสนา อภิกันตา เตวิชานาถะ ภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกะรุง สุตวาพุทธัสสะสาสนัง วิตะราเคหิ ปะกามุง เนสังโลมัมปิ อินชะยุง สัพเพวิชิตสังคามา ภายาตีตายัสสสิโนโม ทันติสหภูเตนิ ภูเตหิสาวกาเต ชะเนสุตาติ